ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ เสี่ยวเฉิน ไอเด็กสารเลวนั่น อยู่ที่นี่ ที่บ้านของเขาน่ะมันเปิดแอร์ตลอดทั้งวัน มีของกินของใช้อื้อซ่าเลย แต่ขี้เหนียวสุดๆ แม่น้ำสักอึกก็ไม่ยอมแบ่งให้พวกเราเลยยายแก่ ถ้าพวกแกมาถูกทางนี่ พอเราได้ของแล้ว ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีส่วนแบ่งให้แก โอ้ขอบคุณมาก พี่จาง ช่างใจกว้างจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ได้เป็นถึงเถ้าแก่ใหญ่ พี่ใหญ่ไว้ชีวิตด้วยป้าหวังผมผิดไปแล้วครับ ไอ้หนุ่มนี่ มีของอยู่บ้างสินะ พี่จาง ฉันจะเจาะประตูของมันให้พังไปเลย ไอ้โง่นี่ ยังจะมาตะคริวกินอะไรอีกตอนนี้ ช่วยด้วย โหลโหล1 2 3โหลโหล มึนงงบวก2งงบวก2งงบวก3งงบวก5โอเจ้าดอกลันทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น ไฟช็อต ชิบหายแล้วไง ตรวจจับอารมณ์ด้านลบรุนแรง ตกใจบวก45ตรวจจับอารมณ์ด้านลบรุนแรงหวาดกลัวบวก63ตรวจจับอารมณ์ด้านลบรุนแรง พูดไม่ออกบวก22พี่ชาย พวกพี่โชคไม่ดีเลยนะ เหยียบเข้าไปกลางตะข่ายไฟฟ้าป้องกันซะแล้ว ฉันเสียว อย่าพามมาก เป็นหนี้ก็ต้องใช้คืน นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว คืนเงินซะก็ถือว่าหายกัน ใช่เลย มีเงินตกแต่ง แต่ไม่มีเงินใช้หนี้หรือไง พ่อแม่แกสอนมายังไงกันฮะ พี่จาง อพาร์ตเมนต์ของผม ราคาตลาด4 ล้าน ใช้หนี้พวกคุณ3.5 ล้านนี่ เหลือเฟือแล้วไม่ใช่หรอครับ ส่วนหนี้ของยายนั่น พวกพี่ก็ไปทวงกับเธอสิครับ มันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะครับ ไอ้นี่ ให้ตายสิ ตอนนี้ทรัพยากรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เหลือก็แค่เรื่องไร้สาระ พี่จาง คนฉลาดเขารู้จักสถานการณ์นะ รีบฉวยโอกาสที่ผมอารมณ์ดีอยู่ เราแยกทางกันด้วยดีเถอะ ถ้ายังสร้างปัญหาอีก ผมคงไม่เกรงใจขนาดนี้แล้วนะ พี่ใหญ่ พี่ ผมไม่ไหวแล้ว ตรวจพบอารมณ์ด้านลบอย่างรุนแรง ความปวดร้าว บวก 63 ตรวจพบอารมณ์ด้านลบอย่างรุนแรง ความหมดหวัง บวก 77 เสี่ยวเฉิน แกคอยดูเถอะ แก๊งต้าไห่ไม่ปล่อยแกไว้แน่ ตรวจพบอารมณ์ด้านลบอย่างรุนแรง ความโกรธ บวก 78 อุณหภูมิปัจจุบัน 52 องศา เจ๋ง เมื่อเร็วๆนี้หลายพื้นที่ปรากฏการณ์การเสียชีวิตจากโรคลมแดดขอให้ประชาชนพยายามหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอก อืด อืด เสี่ยวเฉินแกยังอยู่ใช่ไหมมีทั้งกินทั้งดื่มทั้งแอร์ดูคนแก่เด็กตายพอร้อนไปสิเห็นแก่ตัวไม่สมควรเป็นเพื่อนบ้านช่วงวิกฤตแบบนี้ต้องแบ่งทรัพยากรไม่งั้นแกก็คือฆาตกรพวกเราจะร้อนตายอยู่แล้วแกหน้าด้านได้ลงคอหรอเสี่ยวเฉินออกมาอธิบายกับทุกคนซะเลื่อนผ่านแบบรวดเร็วตรวจพบอารมณ์ด้านลบอย่างรุนแรงความอิจฉาบวก 99 ตรวจพบอารมณ์ด้านลบอย่างรุนแรงความโกรธบวก 101 ค่ารวมอารมณ์ด้านลบทะลุ 1,000 กำลังคำนวณรางวัล